สวัสดีค่ะพิมาดาโกจิราพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อรถเมย์นะคะ ตอนนี้ก็อายุ 30 ปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมคองรัตน์สมเจริญครับ ชื่อเล่นรักนะครับ อายุ 33 ปี
คือเรารู้จักกันจาก Tinder ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะเรา match กันมาสักพักแล้ว แล้วก็เหมือนกับคุย แต่ก็คือยัง ไม่ค่อยตอบเขาอะค่ะ ก็เหมือนกับว่ารูปก็ไม่ได้โดนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุยเขาค่อนข้างเป็นคนที่คุยแบบ เหมือนจีบสาวไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเอ้ย ยังไม่ค่อยตอบเขาก็ข้ามๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้ วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว
ถึงเราจะอยู่กันไกลอะค่ะ แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าระยะทางมันเป็นอุปสรรค เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อในคนนี้ว่าเขาจะไม่ออกนอกลู่นอกทางเขาจะมีเราคนเดียว เขาจะไม่เปลี่ยนไป แล้ววันนี้มันก็พิสูจน์จริงๆว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันเนี้ยเขายังเป็นคนที่เรายังเชื่อมั่นแล้วก็ฝากชีวิตเราไว้กับเขาได้เสมอ
อย่าทำแบบนั้นเลย เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ รักฉันและเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้ วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว
ก็ขอบคุณน้องเมย์นะครับที่เข้ามาในชีวิต รู้สึกว่ามีบางสิ่งเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของผม ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เป็นเพื่อนด้วยกัน มีความเป็นเพื่อนด้วยกันนะครับ ไปทางไหนก็จะเป็นเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งด้วย และทำเป็นคนรักด้วย ครับ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ นะ วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว